แล้วก็ไปขยายประเด็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องที่นำเสนอไปเมื่อเช้านี้เช่นเดียวกันครับ และขณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีรายละเอียดตามมาครับก็คือเรื่องราวของสสวิทูลนามบุตรนะครับซึ่ง ตามข่าวของข่าวสดและก็ประชาชาติธุรกิจบอกว่าจะย้ายค่ายจากทางด้านพรรคประชาธิปัตย์จะไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับโดยทางด้านคมชัดลึกได้มีการรายงานเรื่องนี้เพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะจากทางด้านคมชัดลึกครับนะฮะว่ารายงานเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับนะฮะ ซึ่งก็เป็นการขยายประเด็นจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ โดยทางด้านคมชัดลึกใช้คำว่าทิ้งประชาธิปัตย์วิทูลนามบุตรเลือกเพื่อนเกรียงนะครับหาเสียงง่ายกว่าแบรนด์เนวินครับ บ้านใหญ่เคืองในทิ้งค่ายประชาธิปัตย์วิทูลนามบุตรเตรียมปิดดีลกับเพื่อนเกรียงสิทธิ์แดงดูไบนะครับก่อนหน้านั้นมีข่าวจะไปบุรีรัมย์พึ่งแบรนด์เนวิน คนที่เขียนนี่คือขุนน้ำหมึกครับ ขุนน้ำหมึกจากทางด้านคมชัดลึกบอกว่าอำลาประชาธิปัตย์ไปหาบ้านหลังใหม่วิทูลนามบุตรจะมีข่าวว่าจะไปบุรีรัมย์แต่ว่ากลับปิดดีลกับเพื่อนเก่าเกรียงกัตนานแกนนำเพื่อไทยสายอีสาน จริงๆแล้วนี่ก็พูดตามตรงนะครับ ทางท่านสสเกียงนี้น่าจะเป็น รุ่นพี่ของท่านสสวิทูลแต่ว่าคนที่สนิทชิดเชื้อคือน้องชายท่านสสเกรียงนะครับที่ชิดเชื้อกับทางด้านคุณวิทูลนามบุตรนะครับก็คือทางท่านนายกอบจ.คนปัจจุบันนะฮะอันนี้คือคุณน้ำหมึกนี่ก็อาจจะอยู่ที่ต่างพื้นที่ อาจจะ เข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนเราก็ไม่รู้นะครับนะฮะ โดยทางด้านขุนน้ำหมึกบอกว่านะครับอดีตขุนพลอีสานวิทูลนามบุตรผิดหวังผู้ใหญ่ประชาธิปัตย์มองข้ามฝากหลานชายเป็นประธานกรรมาธิการเกรด A ก็ไม่ได้จึงตัดใจลาเมื่อต้นปี 2564 ลึกๆแล้ววิทูลนามบุตรกับเสี่ยเกรียงนั้นต่างพรรคแต่ว่าพวกเดียวกันหากสวมเสื้อเพื่อไทยลงสนามอุบลดูหาเสียงง่ายกว่าเสื้อภูมิใจไทยเหมือนงั้นครับ และถ้าเผื่อจำกันได้เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 สสวิทูลนามบุตรนะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคสายอีสานได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยวิทูลได้เขียนความในใจส่งไปในไลน์เพื่อนสสประชาธิปัตย์ยาวเหยียดหลังวิทูลแถลงลาออกจากประชาธิปัตย์ก็มีข่าวว่าจะไปอยู่พรรคภูมิใจไทยแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้มาให้ออกข่าวใดๆล่าสุดนี้มีข่าวอดีตสสอุบลที่รอดพ้นกระแสทักษิณแลนด์สไลด์ปี 2548 กำลังจะปิดดีลกับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยยุคที่มีพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลเป็นแม่ทัพอีสานและก็เกรียงกัตตินันรับผิดชอบสนามอุบลมีความ เป็นเอกภาพสูงคนเก่าก็อยากไหลกลับคนใหม่ก็อยากขอเข้ามาอยู่ใต้ร่มชายคาครับ ทางด้านวิฑูรย์ นามบุตรนี้เล่นการเมืองท้องถิ่นในอำเภอเขื่องในเป็นสจ.อุบลมาหลายสมัยก่อนลงสนามใหญ่ได้เป็นสสสมัยแรกปี 35 ใส่เสื้อประชาธิปัตย์และก็ไม่เคยสอบตกเลยกระทั่งตัวเขาเองขยับไปลงสมัครสสบัญชีรายชื่อและก็ส่งไม้ต่อให้แก่หลานชายลงสสเขตแทนเลือกตั้งปี 50 วิฑูรย์ส่งหลานชายวุฒิพงษ์นามบุตรอดีตสจ.อุบลเขตอำเภอเขื่องในลงสส เขตเป็นสสอุบลส่วนตัวเองก็ขยับขึ้นบัญชีรายชื่อนะครับ ยุคสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ วิฑูรย์เองก็ได้รับการโปรโมทเป็นแม่ทัพอีสานและก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เลือกตั้งปี 62 วิฑูรย์ผิดหวังอย่างแรงเมื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคตอนนั้นจัดให้เขาอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 40 เหมือนไม่ค่า ในให้ราคา การเมืองอาวุโส อันนี้ก็คงจะเขียนผิดอีกครับ น่าจะเป็นว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มากกว่านะครับเพราะว่าการเลือกตั้งปี 62 นั้น คุณ อภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะครับ อ๋ออันนี้เป็นการจัดปาร์ตี้ลิสต์นะครับ หลังเลือกตั้งมีการเลือกหัวหน้าพรรควิฑูรย์เลือกแทงหวยจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และก็เฉลิมชัยด้วยหวังจะมีตำแหน่งในพรรคและก็หลานชายวุฒิพงษ์นามบุตรได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการเกรด A แต่เขากลับไม่ได้อะไรเลยครับ สุดท้ายอดีตขุนพลอีสานและก็อดีตสสอุบล8สมัยต้องยื่นใบลาออกจากสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับระบายความในใจ 4-5 ข้อบอกเล่าถึงสาเหตุที่ต้องทิ้งประชาธิปัตย์ และก็แวดวงการเมืองแถวอุบลรู้ดีว่าวิฑูรย์นามบุตรนะครับสนิทสนมกับสองพี่น้องตระกูลกันตินันอย่างเกรียงกันตินันแกนนำพรรคเพื่อไทยสายอีสานและก็การกันตินันนายกอบจ.อุบลมายาวนานการเลือกตั้งปี4การเลือกตั้งปี 48 นะครับแบรนด์ทักษิณมาแรงกวาดสสอีสานเกือบเกลี้ยงภาคแต่ว่าวิฑูรย์นามบุตรยังรอดพ้นยุคพายุประชานิยมได้เป็นสสในสีเสื้อประชาธิปัตย์ว่ากันว่าสภากาแฟเมืองอุบลนินทาว่าเสี่ยเกรียงแอบช่วยวิฑูรย์ตามประสาเพื่อนรักเพราะว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มีเรื่องเล่าเรื่องลับที่ต้องถามเจ้าพ่อวังน้ำเย็นเสนาะเทียนทอง หนที่แล้วเกรียงคัตนานเปิดตัวผู้สมัครหน้าใหม่ณรงค์ชัยวีรกุลตัวแทนเพื่อไทยลงสนามชนกับวุฒิพงษ์นามบุตรหลานชายวิฑูรย์แต่ก็พ่ายตระกูลนามบุตรอีกเหมือนเดิม ผลเลือกตั้งเขต2เขื่องในม่วง30วุฒิพงษ์นามบุตรได้ 41,777 คะแนนส่วนหมอแขกณรงค์ชัยวีรกุลได้ 31,198 คะแนนถ้าวิฑูรย์นามบุตรเลือกมาอยู่ค่ายเพื่อไทยเสี่ยเกรียงต้องเคลียร์ใจกับณรงค์ชัยวีรกุลเพราะยังไงชื่อชั้นตระกูลนามบุตรถือว่าคงประพันธ์มากกว่าสำหรับเขต2ครับส่วนวิฑูรย์เองก็ดูว่าถ้าเผื่อย้ายไปสวมเสื้อภูมิใจไทยคงเหนื่อยมากในการหาเสียงเพราะว่าแบรนด์เนวินขายยากในอุบลเหมือนกันครับนี่คือ เนื้อหาล่าสุดของทางด้านคมชัดลึกโดย ขุนศึกนะครับขุนไม่ใช่ขุนศึกนะเดี๋ยวดูนิดหนึ่งครับขุนน้ำหมึกนะฮะ จากทางด้านขุนน้ำหมึกของคมชัดลึกครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อประการใดก็ติดตามต่อไปแต่ถ้าสำหรับผมเองนี่ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อท่านจะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับและก็รวมทั้งล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับท่านสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจน ดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้หมดเวลาแล้วก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะฮะ 6:10 น.กับผมนพพร พันเพ็งสวัสดีครับ